สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามี contour palette ของ เวทแอนด์ไวล์ด รุ่นใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งได้มาจาก Walmart เมื่อวานมารีวิวแล้วก็มา swatch สีเทียบกับของเก่าให้ดูกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่เนี่ยต่างกันยังไงบ้าง ทางด้านขวามือที่มีสติกเกอร์สีชมพูนั่นคือสูตรใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อวานค่ะ ส่วนซ้ายมือนี่คือสูตรเก่าที่เราซื้อมาได้สัก สี่ห้า เดือนละ แล้วก็ด้านหลังของแพ็กเกจนี่นะคะ ของใหม่ก็จะมีรูปหน้าคนแล้วก็บอกวิธีการใช้ด้วยค่ะ น้ำหนักสุทธิของของใหม่เนี่ย สิบสองจุดห้า กรัม ของเก่า สิบสาม กรัม เท่ากับของใหม่น้อยกว่าของเก่าอยู่นิดหน่อยค่ะ ความหนาก็เท่ากันนะคะ ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยทั้งสองตลับสีก็ต่างกันนะคะ แต่ดูที่ชื่อสิคะ เจ็ดสี่เก้า ชื่อเดียวกันเลยค่ะ ที่สังเกตได้ชัดเจนอีกจุดหนึ่งก็คือของเก่าเนี่ยเขาจะเป็น trademark ชื่อ Color Icon นะคะ แต่ส่วนสูตรใหม่เนี่ยเขาจะใช้ trademark คำว่า Mega Glow แทน ซึ่งชัดเจนว่าคนละรุ่นแน่นอน แต่ว่าใช้ชื่อสีชื่อเดียวกัน บาร์โค้ดก็เลขเดียวกัน ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ทีนี้มาเทียบสีของแต่ละตลับกันบ้างนะคะ เริ่มจากไฮไลท์ของสูตรเก่าค่ะ ปาดมาหนึ่งทีได้เนื้อไฮไลท์มาเยอะพอสมควร นี่ก็ปาดมาทีเดียวเหมือนกันค่ะ เท่าสองตัวนี้ความ pigment ของมันนี่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ความรู้สึกของการที่เราได้จับเนื้อของไฮไลท์เนี่ยมันค่อนข้างลื่นๆ มันมีความ soft เหมือนกับแป้ง เอช ดี ประมาณนั้นนะคะ คือมันลื่นแล้วมันก็นิ่มแล้วมันก็เกลี่ยง่าย ถ้าจะเทียบสองตัวนี้แทบจะบอกความแตกต่างของของเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยบอกแทบจะไม่ได้แต่สีค่อนข้างใกล้เคียงนะคะ ทีนี้มาดูสีที่เป็นสี contour บ้างค่ะ อันนั้นคือตลับเก่า แล้วก็อันนี้คือสูตรใหม่ เพื่อนจะเห็นชัดเจนว่าสองสูตรเนี้ยสีต่างกัน เจ้าตัวสูตรใหม่จากการสวอตสีบนแขนเรานะเพื่อนจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเข้มกว่านะคะ แต่ตัวสูตรเก่าเนี่ยสีค่อนข้างจะอ่อนแล้วก็มีสีชมพูปนอยู่ คือสำหรับสีผิวประมาณเราสีค่อนข้างจะเข้มเนี่ยเราชอบสูตรใหม่มากกว่า ทั้งสองตัวเนี้ยเนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างนิ่มแล้วก็กลืนไปกับผิวได้ดี เบลนได้แบบว่าแทบจะกลืนไปกับผิวเลยค่ะ ได้ลุคที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยดีสำหรับเรานะสีสีผิวที่เป็นสีแทนแบบเนี้ยเราชอบสูตรใหม่มากกว่า เพราะมันค่อนข้างเข้มแล้วก็มีสีน้ำตาลที่ทำให้ดูคล้ายคล้ายกับเงาจริงๆ เวลาเราใช้ contour หน้า ตัวนี้เนี่ยมีขายอยู่ที่ Walmart ที่เดียวราคาก็ไม่น่าจะเกินสี่เหรียญค่ะ ตอนนี้ล่าสุดเราเห็นมีแต่รุ่นใหม่วางขายนะคะ รุ่นเก่าเนี่ยไม่มีแล้ว ก็ลองไปหาซื้อมาเล่นดูละกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ